บุญที่ให้ผลในชาติปัจจุบัน สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี วันนี้อาตมาจะเทศเรื่องบุญที่ให้ผลในชาติปัจจุบัน คำว่าบุญแปลแบบไทยๆว่าความดี ความสะอาดแห่งจิต เวลาให้ของแก่พระสงฆ์เรียกว่าทำบุญ ส่วนการทำบุญในพุทธศาสนาเรียกว่าทำบุญ ส่วนการทำบุญในพุทธศาสนามีอยู่ด้วยกันมากมายหลายวิธี แต่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในธรรมะ เรียกว่า บุญกริยาวัตถุสาม ซึ่งประกอบด้วยทานศีลภาวนา เคยมีคนถามอาตมาว่าเกิดมาเป็นคนยากจนไร้ทรัพย์จะทำบุญอย่างไร อาตมาก็ตอบเขาไปว่า การทำบุญไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ แถมยังประหยัดอีกด้วย นั่นคือการรักษาศีลและการเจริญภาวนา ซึ่งสองอย่างนี้จะได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่า การให้ทานเสียอีก เพียงแต่ญาติโยมมองข้ามกันไป โยมมักจะคิดทำบุญแต่การให้เท่านั้น เพราะว่ามันง่ายดี แต่การรักษาศีลและการเจริญภาวนา ต้องเสียสละเวลาในการปฏิบัติ จึงรู้สึกว่าทำยากกว่า การทำบุญทุกอย่างโยมต้องเข้าใจด้วยว่าเพียงแต่เราตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะทำบุญเท่านั้น โยมก็ได้กุศลแล้ว แต่บุญที่ได้รับยังเป็นส่วนน้อย ถ้าอยากได้บุญเต็มที่ต้องทำบุญให้ครบสามอย่าง ทานคือการให้ ถ้ามีเงินทองมากก็ทำมาก มีเงินน้อยก็ทำน้อยตามกำลังตน ถ้าไม่มีเงินทองใช้แรงกายก็ให้เป็นทานได้ ศีล พวกท่านทั้งหลายสังเกตหรือไม่ว่าเวลาที่ญาติโยมจะมาทำบุญ ทำไมพระท่านถึงให้พวกญาติโยมรับศีลก่อน เพราะท่านต้องการที่จะทำให้ผู้ให้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ เมื่อทำบุญขณะนั้นก็จะได้รับผลเต็มกำลัง จริงอยู่ที่บางคนไม่อาจถือศีลได้ตลอดเวลา อาจเป็นเพราะหน้าที่การงาน ทำให้ต้องผิดศีล แต่เราสามารถที่จะถือศีลได้ในขณะที่เรานอนในเวลากลางคืน และถือได้ครบทั้งห้าข้อด้วย เพียงแต่เราอาราธนารับศีลห้าด้วยตนเองที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายมาก ได้รับผลเต็มกำลัง ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา แต่ถ้าเกิดเราต้องตายในขณะนั้น ก็ส่งผลให้เราไปสู่สุคติทันที ภาวนาหรือการสวดมนต์ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่า การภาวนาสวดมนต์มีประโยชน์น้อยและเสียเวลามาก แต่ความจริงแล้วการสวดมนต์ภาวนามีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ การสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิ และใช้สติพิจารณาเกิดเป็นปัญญา เป็นความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ภาวนา ทำให้บรรลุไปสู่พระนิพพาน หัวใจของการทำบุญทุกครั้ง ขอให้ญาติโยมจงแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้งตามนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง ยี่สิบ ชั้นพรหมโลก หก ชั้นเทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก อบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพ ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ รูป วิญญาณ อรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนามจงโมทนาในส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับณกาลบัดนี้ด้วยเถิด บุญที่ทำไปจะส่งผลให้ได้รับบุญในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้ากันหรอกนะ ขอเจริญพร เจ้าประคุณสมเด็จมักจะกล่าวกับสานุศิษย์ทั้งหลายอยู่เสมอว่า ชีวิตมนุษย์อยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยปีก็ต้องตาย และถูกหามเข้าป่าช้า ดังนั้นจึงควรประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลสมาธิและปัญญา เพื่อให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ท่านเปรียบเทียบว่า มนุษย์อาบน้ำชำระกายวันละสองครั้ง เพื่อกำจัดเหงื่อไคลสิ่งโสโครกที่เกาะร่างกาย แต่ไม่เคยคิดจะชำระจิตให้สะอาดแม้เพียงนาที ด้วยเหตุนี้ทำให้จิตใจของมนุษย์ยุคปัจจุบันเศร้าหมอง เคร่งเครียดและดุดัน ก่อให้เกิดปัญหาความพิการในสังคม ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน จนกระทั่งเกิดความขัดแย้ง และกลายเป็นสงครามมนุษย์ฆ่ามนุษย์ด้วยกัน แต่งใจ ขอให้ท่านได้พิจารณาไตร่ตรองให้จงดีเถิดว่า ร่างกายของเรานี้ ไฉนจึงต้องชำระทุกวันทั้งเช้าและเย็น จะขาดเสียไม่ได้ ทั้งที่หมั่นทำความสะอาดอยู่เป็นนิจ แต่ยังมีกลิ่นไม่น่าอภิรมย์ออกมา แม้จะพยายามหาของหอมมาทาทับ ก็ปกปิดกลิ่นนั้นไม่ได้ ใจของเราล่ะ ซึ่งเป็นใหญ่กว่าร่างกาย เป็นผู้สั่งบัญชางานให้กายแท้ๆ มีใครเอาใจใส่ชำระสิ่งสกปรกออกบ้าง ตั้งแต่เล็กจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มันสั่งสมสิ่งไม่ดีไว้มากเพียงใด หรือว่ามองไม่เห็น จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดหรือ มีท่านผู้รู้ท่านว่า เมื่อสมัยที่เราอยู่ในท้องแม่ มันอยู่ในวงแคบ มันแคบมากไปไหนก็ไม่ได้ แล้วก็อยู่นาน ถ้าอยู่วันสองวันก็ไม่ค่อยกระไร แต่นี่อยู่ตั้งหกเดือน สิบเดือน แล้วก็ในขณะที่อยู่นั้น ได้อุทานตัวเองออกมาว่า ถ้าข้าพเจ้าพ้นไปจากนี้เมื่อไหร่ ข้าพเจ้าไม่ขอกลับมาอีกแล้ว ข้าพเจ้าจะขอทำให้พ้นไปจากทุกข์ ไปให้ได้ แต่พอเวลาเกิดมาแล้วลืม ลืมตรงนั้นเสีย เพราะว่าคนที่เราจะเกิดเนี่ย มันต้องเข้าภวังค์ จิตนี้ต้องเข้าภวังค์ ถ้าไม่เข้าภวังค์เกิดไม่ได้ ถ้าไม่เข้าภวังค์ก็ตายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราถึงไม่รู้ว่าเราตายแล้วไปเกิดที่ไหน คนที่เกิดมานี้มาจากไหน รู้ไม่ได้ เพราะว่าจิตมันเข้าภวังค์ เหมือนกันกับเรานอนฝันอย่างนี้นะจิตมันเข้าภวังค์ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในที่แคบๆ แล้วก็ลำบาก แล้วก็อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าพ้นไปจากที่นี่เมื่อไหร่ ข้าพเจ้าไม่ขอกลับมาอีกแล้ว แต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้วก็ลืมไปซะแล้ว ลืมไป หลวงพ่อก็บอกให้อีก แล้วหนทางที่จะไม่ต้องกลับมาใหม่ ก็หลวงพ่อให้กรุยทางไว้ให้แล้ว มาปูสมาธิ วิธิสาสมาธิ การปฏิบัติสมาธิของบุคคลทั่วไปอย่างง่ายที่สุด ปุริสาสมาธิ สมาธิเข้ม ชินสาสมาธิ สมาธิชนะใจตนเอง สัคคสาสมาธิ สมาธิสำหรับนักโทษในเรือนจำ มาถึงอุตมะสาสมาธิ สมาธิอันอุดม มาถึงครุสาสมาธิ มาถึงสุดท้ายนี่ไฮคลาส